งานวันสถาปนาครบรอบ 9 ปี และงานของดีจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2563 ตระการตาสุดยิ่งใหญ่กับพิธีรำบวงสรวงศาลเจ้าแม่สองนาง และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพญานาคที่มีประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬร่วมกิจกรรมรำบวงสรวงนับพันคน 1-5 สิงหาคมนี้ ณ ถนนข้าวเม่าริมฝั่งโขงเขตเทศบาลตำบลบึงกาฬ ภายในงานพบกับนิทรรศการสร้างเมือง สร้างคน สร้างรายได้ การออกร้านนาคากาชาดการจำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปและของดีจังหวัดบึงกาฬ ชมการแข่งขันกีฬาชายหาด ชิมอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬ เพลิดเพลินไปกับการแสดงแสง สี เสียง การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การเดินแบบผ้าไทย การประกวดนางสาวบึงกาฬ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน พร้อมความสนุกสุดพิเศษ ไปกับศิลปินชื่อดังทุกวัน อาทิ ก้องห้วยไร่ แซคชุมแพ อาร์มชุติมา เนสกาแฟศรีนคร กวางจิรพันธ์ แล้วพบกัน 1-5 สิงหาคมนี้ คนบึงกาฬรักบึงกาฬร่วมกันจัดงานวันสถาปนาบึงกาฬให้ยิ่งใหญ่ งานวันสถาปนาครบรอบ 9 ปี และงานของดีจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2563